ซีนเนี้ยเป็นซีนที่ผมจะต้องร้องไห้และเป็นซีนแรก เป็นช็อตแรกของผม สิ่งที่เกิดขึ้นในหัวผมคือ งง งง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมกลับมาพบกับก้องอีกเช่นเคยในก้องโลก Channel นะครับผมคนสงสัยว่า พี่ก้องครับผมการเป็นนักแสดงจะต้องเป็นยังไง การที่ต้องเล่นฉากร้องไห้เป็นยังไงนะครับผมรวมไปถึงนะครับวิธีการทำงานของการเป็นนักแสดงเนี่ยควรจะต้องทำยังไงบ้าง วันนี้เราก็เลยจะ how to การเป็นนักแสดงนะครับผม ก้องเองเนี่ยต้องบอกว่าก้องจบปริญญาตรีนะครับผมด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับผมแล้วก็ทำงานที่คลินิกมานะฮะหลังจากที่ทำงานคลินิกเนี่ยมันเกิดจุดอิ่มตัวแล้วเรารู้สึกว่าการทำงานเนี่ยมันไม่ได้ success กับสิ่งที่เราต้องการในระหว่างว่างงานเนี่ยก้องก็เลยตัดสินใจว่า ลองเข้ามาทำก่อนนะครับลองเข้ามาทำตอนแรกเนี่ยเริ่มจากการเป็นเอ็กตร้านะครับเอ็กตร้าแบบเดินในโฆษณาทุกคนเดินในโฆษณาแบบเดินโตเตะไปโตเตะมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยแบบแล้วเป็นคนที่ ชอบสงสัย อันเนี้ยคือจุดประเด็นหลักของก้องเลยนะครับก้องอ่ะเป็นคนชอบสงสัยนะครับเราก็เห็นว่าในกองถ่ายเนี่ยเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยมันมี position ต่างกันคนนี้เป็นผู้กำกับคนนี้เป็นผู้ช่วยคนนี้เป็นทีมนั้นทีมนี้ทีมนู้นทีมนั้นอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงของนักแสดงเนี่ยก็จะมีคำว่านักแสดง main นะครับมีนักแสดง support มี เอ็กต้าเลือกรูปนะครับผมแล้วก็มีเอ็กต้าทั่วไปนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะก้องทำเป็นเอ็กต้าทั่วไปนะครับโอ้โหบอกได้เลยครับทุกคนว่า ครั้งแรกที่ทำงานวงการแล้วเป็นเอ็กตร้าทุกคนใช้ความอดทนสูงมากนะครับไหนจะไฟนะครับไหนจะความร้อนจริงจากอากาศที่ถ่ายข้างนอกนะครับผมไหนจะต้องจำ blocking ไหนจะอะไรเงี้ยคือ blank ไปหมดเลยเพราะเราไม่มีประสบการณ์ในด้านนี้นะครับสำหรับใครทำงานประจำแล้วบอกว่าอยากลองงานแสดงดูอยากทำการแสดงดูว่าจะต้องทำยังไงแนะนำนะครับวันหยุดนะฮะวันหยุดของงานประจำนะครับผมหาคอร์สนะครับที่เป็นการสอนการแสดงเบื้องต้นนะครับวิธีการทำงานในวงการนะครับผมมีหลากหลายมากมายเลยซึ่งก้องเองเนี่ยเรียนการแสดงจากนี่นะครับผม เดี๋ยวขึ้นให้เลยเดี๋ยวขึ้นหน้า Instagram หน้าเพจของสถาบันให้นะฮะ คุณสามารถเข้าไปทักได้แต่ว่าตอนนี้มันจะยังเรียนยากอยู่นะครับผมแต่ถ้าใครสนใจนะครับผมสามารถทัก เข้าไปสอบถามได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าที่เนี่ยสอนดีมากสิ่งแรกที่เราจะต้องเอาไปสู้นั่นก็คืออาวุธ อาวุธของเราก็คือนะครับผมการแสดงของเรานั่นเองนะฮะการแสดงของเราเนี่ยจะสู้คนอื่นได้หรือไม่นั่นคือประสบการณ์และความสามารถของคุณ แต่สำหรับก้องนะครับก้องมีโอกาสนะได้เข้าไปเรียนที่สถาบัน Spark Drama นะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับผมต้องบอกว่า ขอโปรโมทสถาบันนิดหนึ่งนะครับ Spark Drama เนี่ยครับผม สอนนำทีมสอนโดยครูร่มร่มฉัตรนะครับผมเครื่องครูร่มเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายคนก็อาจจะรู้จักนะครับผมในวงการรู้จักกันเยอะมากๆเลยครูร่มนะครับผมต้องขอบคุณครูมากๆเลยที่วันนี้มาทำทุกวันนี้ได้ก็คือเพราะครูนะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสได้เจอพี่โมเดลลิ่งคนหนึ่งนะครับผมซึ่งเรียนจากสถาบันเนี้ย Spark Drama เนี่ยนะครับไป cast งานแล้วก็ไปเจอพี่คนนี้เขาก็เลยแนะนำให้ไปเรียน หลักๆในการส่งงานจะมีอยู่ 3 อย่างที่เราจะต้องส่งไปนะครับผมมี comp card นะครับผมมีวิดีโอแนะนำตัว แล้วก็มีโปรไฟล์ comp card เนี่ยเราจะมีรูปทั้งหมดอยู่ 3 แบบเป็นต้นนะครับ อย่างน้อยก็คือ 3 แบบเนี้ยนะครับ มีแบบ close up นะครับผม close up ก็คือเหมือนเราถ่ายรูปติดบัตรนะครับ ผมจะเห็นถึงประมาณนี้ ถึงประมาณอกนะครับผมแล้วก็มีช่องว่างระหว่างตรงนี้นะครับ เหมือนเราถ่ายรูปติดบัตรปกติทั่วไปนะครับ เหมือนถ่ายรูปบัตรประชาชนที่เห็นหน้าชัดเจนนะครับ หน้าตรงเลยนะครับผม แล้วก็มีแบบ medium shot นะครับ เป็นแบบ medium ก็คือครึ่งตัวนะครับ ครึ่งตัวเนี่ยจะถึงอยู่ประมาณเหนือ ประมาณถึงสะดือได้ 3 อย่างเนี้ยใน comp card ต้องเห็นรูปชัดเจน ต้องเห็นใบหน้าชัดเจนนะครับผม แล้วแต่สไตล์คุณเลย จะแต่งหน้าทำผมจะยิ้มหรือไม่ยิ้ม แล้วแต่ลุคที่เราจะส่งนะครับ แต่โดยปกติทั่วไปเขาก็จะยิ้ม friendly นะครับผมสดใสนะครับ ถ้าส่งในงานของโฆษณานะครับ ถ้าไม่ได้ส่งลงเป็น character จริงๆนะครับ อันเนี้ยก็คือจะมี comp card เป็นอันดับแรก อันดับที่2นะครับ อันดับที่2เนี่ยก็คือคลิปวิดีโอแนะนำตัว คลิปวิดีโอแนะนำตัวนะครับ ผมถ่ายครึ่งตัวนะครับ ก็จะบอกว่าเราชื่ออะไรนะครับ ส่วนสูงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หันซ้ายหันขวาให้เห็นด้านข้าง position ชัดเจน แล้วก็หมุนรอบตัว กล้องก็จะ pan เห็นทั้งตัวนะครับ อันนี้คือคลิปวิดีโอแนะนำตัวนะครับ โดยส่วนมากเขาจะไม่ค่อย บอกอายุนะครับผม แต่ว่าบางอันเขาก็จะให้เขียนแบบบอกอายุอยู่แล้วนะ แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็คือโปรไฟล์ โปรไฟล์ของเราจะมีชื่อจริงนามสกุลนะครับผมชื่อเล่น อายุน้ำหนักส่วนสูงนะครับผม แล้วก็มีผลงานที่ผ่านมานะครับผมว่าใครมีผลงานอะไรบ้างนะครับผมอาจจะรวมไปถึงไซส์นะครับผมสัดส่วนต่างๆ ในกรณีของเป็นผู้หญิง หรือของเป็นผู้ชายก็แล้วแต่ หลังจากที่เราส่งทั้งหมด 3 อย่างเนี้ยไปเรียบร้อยนะครับผมโมเดลลิ่งก็จะมีการส่งไปให้ทาง casting เป็นคนเลือกนะครับว่าใครนะครับผมตรงกับ character ที่เขาอยากจะได้นะครับ ถ้าใครผ่าน นะครับในรอบเลือกรูปไปก่อน อันนี้เขาเรียกว่ารอบเลือกรูปนะครับผมรอบนี้นะครับเป็นขั้นแรกของการส่งงานนะครับผมถ้าใครผ่านรอบแรกในการเลือกรูปไปก่อนเรียบร้อยนะครับผมเขาก็จะมีการนัด cast นะครับผมพอไปนัด cast นะครับผมเราก็จะได้บีฟนะครับก่อนที่จะเข้าไป cast ว่างานนี้เป็น Product แบบนี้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  ซึ่งในการถ่ายทำอะนะครับผมมันจะมีตารางการถ่ายทำเขาเรียกว่า breakdown นะครับผมแต่ละที่ก็จะต่างกันบางที่เขาจะเป็น call sheet บางที่ก็จะเป็น breakdown นะครับซึ่งถ้าช็อตไหนที่มีเราเนี่ยเราดูใน breakdown แล้วเนี่ยเรารู้ว่าเขาจะถ่ายแบบไหนนะฮะถ่ายช็อต CU MD V S อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือว่า POV หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องเล่นเท่าไหร่เล่นประมาณไหน ซึ่งพวกนี้จะต้องอาศัยประสบการณ์ การทำงานในการถ่ายทำเนี่ยเราไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับ ในตำแหน่งของเราเนี่ยที่เป็นนักแสดงสิ่งสำคัญที่นักแสดงควรมีก็คือความรับผิดชอบนะครับ ตรงต่อเวลานะครับผมแล้วก็รับผิดชอบงานอย่างถึงที่สุด ในเวลาการถ่ายทำเนี่ยนะครับเขาจะมีการนัด on location นะครับผมกับเลิกกองเนี่ยอยู่ในระยะของประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ เราจะทำงานอยู่ที่ประมาณ 12 ชั่วโมงใน 1 คิวนะครับ โดยปกติทั่วไปเขาก็จะนัด on location นะครับผม 6 โมงเช้านะครับ เพื่อที่จะไปแต่งหน้าทำผมแต่งตัว standby ล่วงหน้าประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ รวมไปถึงกินข้าวด้วยนะครับ ถ้ากล้องเองเนี่ยกล้องจะไปถึงกองถ่ายตี 5:30นี่คือ late สุดของกล้องที่จะไปถึงกองถ่ายตี 5:30เผื่ออื่นๆนะครับผมเผื่ออุบัติเหตุอื่นๆ เผื่อว่าอาจจะรถติดอาจจะเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเกิดมีปัญหาโน่นนี่นั่นเราจะได้เผื่อเวลาในการที่จะเตรียมตัวก่อนที่จะทำการแสดงได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอถึงเวลา6โมงเช้าเนี่ยเราจะต้องอยู่ที่ location แล้วเราจะต้องพร้อมสำหรับการเรียกเข้าทำงานเรียบร้อยนะครับ นี่คือหน้าที่ของนักแสดงโมงเช้าเราจะต้องกินข้าวนะครับผมทำธุระส่วนตัวคุณจะไปเข้าห้องน้ำจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผม6โมงเราก็ต้องเรียบร้อย พร้อมเข้าแต่งหน้าทำผมนะครับหลังจากแต่งหน้าทำผมเสร็จปุ๊บนะครับถ้าคุณมี dialogue นะครับผมหรือ monologue หรือบทที่คุณจะต้องพูดนะครับคุณจะต้องทำการบ้านมาก่อน คุณจะต้องจำให้ได้ว่าคุณจะต้องพูดอะไร จะมีพูดต่อกับใครไหมพูดจังหวะไหน คุณจะต้องทำการบ้านมาก่อนที่คุณจะไปถ่ายทำงานนั้นๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราแต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการ standby ตัวเองไว้รอเข้าฉาก แสดงควรจะต้อง active อยู่ตลอดเวลาการจัดสรรและก็ manage ตัวเองนะครับผมจะต้องดีมากๆ เพื่อที่จะไม่เป็นภาระหรือเพื่อที่จะไม่ให้ทำให้ เพื่อไม่ทำให้กองถ่ายนั้นถ่ายทำช้า นี่คือหน้าที่ของนักแสดงที่ดี ในเซตคุณจะต้องทนกับอากาศร้อนกับเหงื่อนะครับผม 2. คุณจะต้องจำ blocking ให้ได้นะครับ ว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง 3. คุณจะต้องจำบทของตัวเองให้ได้นะครับผม แล้วการถ่ายทำจะไม่ใช่ take เดียวนะครับผม อย่างเร็วที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3 take นะครับผม เพราะว่า มันจะต้องขึ้นอยู่หลายอย่างจังหวะการแสดงของนักแสดงจังหวะของกล้องไฟด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันต้องใช้ความอดทนสูงมากๆนะครับแต่ว่ากองถ่ายก็จะมีทีม casting เนี่ยคอยดูแลทีมหน้าทีมผมทีมเสื้อผ้าคอยดูแลนะครับเวลากล้องไปทำการแสดงเนี่ยกล้องจะเป็นคนที่ร้อนกล้องก็จะพกสเปรย์เย็นไปด้วยนะครับผมจะพกโฟมล้างหน้านะครับจะพกผ้าเช็ดหน้ากรณีสำหรับแบบว่า ร้อนมากๆไม่ไหวแล้วจะต้องล้างตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ห้ามล้างหน้านะเพราะว่ามันจะต้องแต่งหน้าใหม่นะครับผมเราจะต้องพกนะครับผมอุปกรณ์ช่วยชีวิตของตัวเองไปด้วยทุกครั้งอาจจะมีพกชุดสำรองไปเปลี่ยนด้วยก็ได้นะเวลาก่อนทำการแสดงเนี่ยเวลาเข้าไปหน้าเซตเนี่ยผู้กำกับกับผู้ช่วยเนี่ยเขาก็จะบีฟว่าเรื่องมันจะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ทำการบ้านมาก่อนคุณจะเอ๋อทันทีหลังจากการถ่ายทำตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับมันจะมีการเปลี่ยนช็อตไปเรื่อยๆคุณจะต้อง active ตลอดเวลานะครับผมนักแสดงบอกเลยว่าM150 เอยเครื่องดื่มชูกำลังเอยกาแฟเอยขนมหวานน้ำหวานเอยอะไรเนี่ยคือเป็นกำลังหลักของนักแสดงเลยนะครับเพราะว่าต้องใช้พลังงานสูงมากๆนะครับเพราะคุณถ่ายทำในแบบนั้นอ่ะคุณต้องถ่ายทำตั้งแต่เช้านะครับจนถึงเที่ยงแล้วก็พักทานข้าวเที่ยงนะครับแล้วก็เริ่มถ่ายทำต่อจนถึงเย็นอันนี้คือคิวเดียวงานแรกเนี่ยได้มาเมื่อปี61อันเนี้ยอัดคลิป cast แล้วก็ส่งไปซึ่งงานเนี้ยเขาอยากได้คนที่พูดภาษาอีสานได้เป็นคนอีสานจริงๆนะครับแล้วก็ character เป็นคนต่างจังหวัดจริงๆนะครับแต่ว่ายังดูดีอยู่ซึ่งมันก็มาตรงกับ character ของเราพอดีนะครับผมงานนี้ก็อัดคลิป cast ส่งไปผ่านไป1อาทิตย์นะครับก็ได้รับข่าวดีว่าได้งานนี้แล้วเป็นงานแรกที่เป็นประสบการณ์ของก้องงานแรกจะบอกว่า แค่วัน fitting เนี่ยคือแบบ อะไรหรอ ต้องทำไงอ่ะคือแบบวันแรกก็ blank แล้วอ่ะวันแรกก็คืองงหมดแล้วว่าจะต้องทำอะไรเพราะว่าเราประสบการณ์น้อยมากๆนะครับวันแรกไปถึงเขาก็จะมีการ fitting เสื้อผ้าหน้าผมก่อนนะฮะ เราก็จะเห็นมีพี่ทีมงานมีเขาก็ลองวุ่นแบบบรรยากาศวุ่นมากลากลางเสื้อผ้าว่าโอ้โหแบบวุ่นมากพอเราแต่งหน้าทำผมเสร็จเนี่ยเราก็จะเข้าไปในสตูนะครับผมทีมงานก็จะมีการถ่ายคลิปนะครับของเรารวมไปถึงภาพนิ่งนะครับผมในชุดที่เราเปลี่ยนเรียบร้อยเสื้อผ้าหน้าผมแบบนั้นเพื่อที่จะขายลูกค้านะครับผมแล้วก็พอเรา fitting ทุกอย่างเสร็จสรรพปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องรอก่อนนะครับถ้าเกิดแบบทีมงานขายลูกค้าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย confirm เสร็จแล้วเราถึงสามารถกลับบ้านได้วันถ่ายทำกล้องเดินทางไปที่ location เนี่ยถึงก่อนเวลานัด1 ชั่วโมงนะครับเราก็ไปเดินกินกาแฟอะไรเสร็จสรรพทุกอย่างปุ๊บเราก็ขึ้นไปจุดถ่ายนะครับพอไปถึงปุ๊บเขาก็ให้ไปแต่งหน้าทำผมนะครับตอนที่แต่งหน้าทำผมอยู่ก็ยัง enjoy อยู่แต่เราก็มีความเกรงๆเพราะมันเป็นงานแรกของเรานะก็มีความเกรงๆก็ไม่กล้าพูดก็ไม่กล้าทำอะไรแต่ว่านักแสดงคนอื่นๆเนี่ยเขาทำงานได้แบบ หลายงานแล้วเขาก็จะ enjoy เขาก็จะมีความสนุกมันก็เลยทำให้เราผ่อนคลายเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่นะครับช็อตเด็ดมันอยู่ตรงที่ว่าพอมันถึงเวลาที่กล้องจะต้องเข้าฉาก ผู้กำกับบีฟบอกว่า ผู้กำกับบีฟก้องว่า ขอร้องไห้แบบ comedy อะไรอ่ะ ลำพังผมร้องไห้แบบเสียใจก็ยังจะร้องไม่ได้แล้วอ่ะ อันเนี้ยคือร้องไห้แบบ comedy เขาต้องการอารมณ์ซีนก็คือ โกโบริกับอังสุมารินกำลังจะตายจากกัน แต่เป็นเวอร์ชั่น comedy คือแบบ งง คืองง อะไรอ่ะ คือแบบตอนนั้นคือสติแตกไปเลยอ่ะ มันเป็นงานแรกของเรา เราเลยไม่รู้ว่าที่จะมันจะต้องเตรียมตัวยังไง มันจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็เกิดการ panic เกิดขึ้นนะครับ เกิดแบบเหงื่อแตกอย่างเงี้ย พี่ช่างแต่งหน้าก็เข้ามาทำไมเหงื่อแตกอย่างนี้อยู่ในแอร์ทำไมแบบเหงื่อซกเหงื่อแตกอย่างนี้อะไรเงี้ย เราก็บอกว่าแบบผมงงผมแบบ ผมกลัวผมเล่นไม่ได้ เพราะว่าผมไม่รู้จะต้องเล่นยังไง พอสุดท้ายแล้วอ่ะก็ ต้องใช้เทคนิคเพิ่ม ต้องใช้เทคนิคช่วยนะครับ ก็คือใช้น้ำตาเทียม เราโชคดีที่เราเล่นออกไปแล้ว มันเป็นสิ่งที่ผู้กำกับอยากได้พอดีนะครับ ก็ถือว่าโชคดี ซึ่งงานนั้นเป็นงานแรกที่ทำให้ก้องบอกตัวเองว่าไม่ได้แล้ว นะครับ การจะมาเป็นนักแสดงแล้วจะมางงอยู่หน้าเซต งงไม่รู้จะต้องทำอะไร จะต้องเตรียมตัวอะไร จะต้องทำอะไรบ้างเนี่ย มันไม่ได้ หลังจากนั้นมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ก้องอยากเรียนการแสดงนะครับ ก็เลยค้นหานะครับผมที่ที่จะสอนการแสดงให้เราเนี่ยสามารถเตรียมตัวแล้วก็สามารถเข้าใจว่าผู้กำกับเนี่ยเขาต้องการอะไร ไว้มาเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมว่าก้องจะมา how to เล่าประสบการณ์หรือว่าจะแนะนำอะไรอีกด้านการแสดงนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องก้องโลก Channel นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วย รวมไปถึงใครอยากจะเข้าไปชมผลงาน หรืออยากจะติดตามในช่องทางส่วนตัวก็จะเป็น Instagram กับ Facebook ได้เลยนะครับไว้มาเจอกันคลิปถัดไปครับบ๊ายบายครับสวัสดีทุกคนนะครับผมกลับมาพบก้องตุ๋ย 5 4 3 2